หลังจากมีคนบอกว่าให้ทำ YouTube มา ห้าสิบ ปี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง และนี้เราต้องคิดเอาไว้เผื่อว่ามันมี สอง เคส มันอาจจะมีคนที่เคยเห็นเรามาก่อนใน TikTok ซึ่งเราคาดว่าคนที่เห็นคลิปเราคลิปเนี้ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่ตามมาจาก TikTok แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่เคยเห็นหน้าดิฉันมาก่อนเลยนะ ก็แนะนำตัวสั้นๆว่าต้นน้ำเคยเป็นครีเอเตอร์ใน TikTok แล้วก็มีคนใน TikTok บอกว่าทำ YouTube สิ เมื่อไหร่จะทำ ดิฉันก็เลยตอบสนองความต้องการของ เอฟ ซี ดิฉันนะคะ ด้วยการทำ YouTube ขึ้นมา ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้ก็คือ อี พี แรกเนี่ยมันจะเป็น อี พี ที่เราอยากจะให้ทุกคนนะเห็นตัวตนของเราก่อน ไม่ว่ายูจะเคยเจอเราใน TikTok หรือไม่เคยเจอ การคุ้นชินกับวิธีการพูดหรือว่าพอจะเดาได้ว่าดิฉันพูดจาแบบไหน เล่าเรื่องประมาณไหน บุคลิกประมาณไหนเนี่ย เรามองว่ามันค่อนข้างสำคัญในการเริ่มแพลตฟอร์มใหม่ อย่างเดียวเลยที่กลัวมากคือบางคนอาจจะติดภาพเรามาจากใน TikTok ซึ่งติดแน่ๆ เพราะว่าภาพใน TikTok กูมันค่อนข้างชัดนึกออกปะ ที่อยากจะบอกก็คือใน YouTube กับ TikTok เนี่ย ต้นน้ำอาจจะไม่ได้ทำตัดต่อหรือการพูดในลักษณะที่มันใกล้เคียงกันขนาดนั้น ด้วยเหตุผลสองอย่าง หนึ่งคือ YouTube ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับการลงคลิปสั้น คลิปแบบตัดต่อวุบวับวุบวับแทรกอันนั้นแทรกอันนี้ใส่มีมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการทำใน YouTube กับเหตุผลที่สองก็คือ YouTube เนี่ยมันเป็นคลิปยาว ข้อดีของมันก็คือคุณอาจจะเห็นตัวตนเราชัดขึ้น TikTok เนี่ยต้องสารภาพตามตรงว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนฉันนะ คือมันเป็นตัวตนของฉันแหละ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดทุกด้านเว้ย เพราะ TikTok อ่ะมันสั้นมาก คลิปมันสั้นมาก แล้วมันสู้กันด้วยความสนุก มันสู้กันด้วยแบบใครจะตัดต่อเลิศ แต่จริงๆตัวตนเราไม่ได้เหมือนใน TikTok ขนาดนั้นอะ คือถ้าเกิดให้เทียบนะ TikTok คือด้านที่ extrovert ที่สุดของกู แต่จริงๆกูเป็นคนแบบนี้ทุกคน กูนั่งเงียบๆอยู่ห้อง กูพูดช้ากว่าใน TikTok เยอะเลย แล้วกูก็ไม่ใช่คนที่แบบร่าเริงตลอดเวลา เรารู้สึกว่าข้อดีของ YouTube คือมันเปิดโอกาสให้เราได้ express ความเป็นตัวเองมากกว่าใน TikTok ซึ่งก็เป็นโชคดี เพราะถ้าเกิดอยู่เป็น เอฟ ซี อยู่ก็จะได้เห็นเราในแบบมุมมองใหม่ๆ และด้วยสิ่งนั้นนะคะ ดิฉันพยายามจะให้ทุกคนเห็นตัวตนของฉันมากที่สุด คลิปใน YouTube จะเป็นคลิปที่ตัดน้อยมาก เราจะพยายามตัดต่อให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าเราอยากจะให้มัน เรียลอะ เราอยากจะให้มันออกไปจากตัวเรา แล้วมันถึงคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ว่าฉันเป็นคนพูดจาแบบนี้ ฉันเป็นคนแบบพูดแบบไหน เวลาฉันพูดมันไม่ได้ลื่นไหลตลอดเวลา คือฉันอยากจะให้คุณเห็นในมุมเหล่านั้นด้วย ซึ่งมันทำไม่ได้ใน TikTok แต่ใน YouTube มันทำได้ เราจะเล่าถึงคอนเทนต์นิดนึงว่าเราจะทำอะไรบ้างใน YouTube เนาะ ตอนนี้ที่แพลนไว้อะจะมีทั้งหมด สี่ รายการ ก็คือจะมีที่ทำแน่ๆคือวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ทุกคนไปดูใน TikTok ได้ ต้นน้ำเคยทำเอาไว้เป็นคลิปสั้น แต่ว่าได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดี แล้วก็มีคนหลายคนที่เขาแบบอยากจะตามเป็นคอนเทนต์ยาวบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเราว่าทำ YouTube ให้หน่อยได้ไหม ซึ่งต้นน้ำก็ตกปากรับคำไปแล้ว ก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องทำ แล้วจริงๆมันก็เป็น หัวข้อที่เราชอบมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย รายการที่สองเราคิดว่าเราน่าจะทำเกี่ยวกับ study trick study trick เนี่ยจริงๆเป็น คอนเทนต์แจ้งเกิดของต้นน้ำใน TikTok เลยเว้ย เพราะว่าคนที่ตามส่วนใหญ่อะก็คือตามมาจาก study trick เป็นหลักใช่ไหม แต่ปัญหาก็คือพอทำไปสักพักนึงเนี่ยมันตันเว้ย มันทำใน TikTok ต่อไม่ได้เพราะว่ามันไม่เหลือเทคนิคง่ายๆแล้วอะมันจะเหลือแต่เทคนิคยากๆที่ต้องใช้เวลาในการอธิบาย ต้องทำให้ดูเป็นสเต็ปแบบจับมือทำอะไรเงี้ย ซึ่งใน TikTok มันทำไม่ได้นึกออกใช่ไหม ฉันก็เลยคิดว่าโอเค งั้นทำ YouTube ดีกว่า แล้วก็ยกก้อนเนี้ยที่คนเขาชอบเวลาเราแชร์เนี่ย เอามาทำใน YouTube ต่อ มันน่าจะมีประโยชน์กับเด็กอีกหลายๆคนที่เขากำลังแบบหาหนทางในการเรียนหรืออะไรประมาณนั้น แต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่า Study Trick เนี่ยน่าจะเป็นรายการที่ไม่ได้มาบ่อย เหตุผลก็คือเพราะทุกอย่างที่กูแชร์มันคือประสบการณ์ของฉันเอง มันไม่ใช่แบบฉันไม่ได้ไปอ่านมาแล้วเอามาแชร์นึกออกปะคือ study trick ที่ฉันแชร์ไปอ่ะมันคือฉันเรียนมาแบบนี้ ฉันจับเทคนิคได้แบบนี้ ฉันเลยเอามาอธิบายต่อ ซึ่งความยากของมันก็คือจำนวนของเทคนิคมันมีจำกัด กูไม่ได้แบบเรียนรู้ครอบจักรวาลนึกออกปะกูก็รู้อยู่ประมาณนึง กับสองก็คือ คือไม่รู้ดิ ฉันเรียกมันว่าจรรยาบรรณ คือทุกครั้งเวลาที่จะแชร์อะไรเกี่ยวกับ study trick อะกูจะต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่จะแชร์ไปอะมันเป็นประโยชน์จริงๆ ฉันจะไม่แชร์อะไรที่แบบว่าคนอื่นก็พูดพูดกันทั่วไปหรือแบบทุกคนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย คือแชร์ไปมันไม่มีแบบ มันไม่มี power อะมันก็แค่เหมือนพูดในสิ่งที่คนอื่นก็รู้อยู่แล้วนึกออกปะฉันอยากจะแชร์เทคนิคอะไรที่มันแบบลึกกว่านั้น ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการแบบตกตะกอนข้อมูล กับรายการที่สามที่คิดว่าจะทำ คือจริงๆเคยทำไปใน TikTok ด้วย แต่ว่ามันไม่ค่อย mass ก็คือ Positive Vibe Positive Vibe เป็นรายการที่เราอยากทำใน YouTube ที่สุดเลย มันเป็นรายการที่เราอยากจะแชร์ว่า how to ทำไมเราถึงไม่ค่อยตกในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ทำไมเราถึงเป็นคนมีวินัย ทำไมเราถึงแบบเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง ทำไมเราถึงเป็นคนมั่นใจ คือเทคนิคเหล่านี้เราคิดว่าเราอยากจะพูดมันออกมา ฉันอยากจะอธิบายฟังว่าทำไมฉันถึงทำได้ และทำไมยูก็สามารถทำได้เหมือนกัน คือกูอยากเล่านั่นแหละ แต่มันไม่ได้หมายความว่า positive vibe มันจะเล่าแค่ว่าเรื่องดีๆของฉัน มันอาจจะมีบาง อี พี ที่ฉันเล่าเรื่องที่ฉันไม่ดี เล่าเรื่องที่ฉันทำพลาด เล่าเรื่องที่ฉันแบบไม่ไม่ได้เป็นคนที่ดูแฮปปี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่กูอยากจะแชร์ให้ฟัง ไม่ใช่เพื่อทุกคนหรอก แต่ว่าเพื่อตัวกูเอง <laughs> คือกูอยากจะย้อนกลับมาดูแล้วเห็นว่า อ๋อ ตอนนั้นอายุยี่สิบสาม ฉันเคยประสบเรื่องราวแบบนี้นะ ตอนนั้นฉันคิดยังไงอยู่ แล้วในวันที่ฉันผ่านมันไปได้แล้วเนี่ย ฉันกลับมามองย้อนมันมีอะไรบ้างที่ฉันแบบ คิดได้อะไรแบบนั้นนะ คือฉันอยากจะทำคอนเทนต์ลักษณะนั้นเกี่ยวกับ positive vibe เว้ย ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นอีกรายการหนึ่งที่มาได้บ่อย อืม อาจจะบ่อยแบบเป็นอันดับสอง คือวิทยาศาสตร์อาจจะมาบ่อยมาก แล้วก็น่าจะมี positive vibe ที่จะเป็นรายการที่แบบบ่อยรองลงมา ส่วนอีกอันนึงที่อยากทำเหมือนกันก็คือ vlog แต่เตือนว่า vlog เนี่ยอาจจะเป็น vlog ที่ดูน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่าฉันเป็นคนขี้อายมากนะทุกคน <laughs> คือถึงแม้ว่ากูจะเป็นครีเอเตอร์ที่แบบว่า เวลาอยู่ในกล้องกูอาจจะดูมั่นใจ แต่ว่าถ้าเกิดให้กูไปเดินถือกล้อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่สยาม กูทำไม่ได้ vlog เนี่ยมันอาจจะเป็นแนวแบบ study with me อยู่ห้องพิมพ์แบบ mechanical keyboard หรือว่าแบบพาไปอ่านหนังสือเงียบๆอะไรเงี้ยน่ะอาจจะพอเป็นไปได้ หรือถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะให้กูทำ vlog จริงๆ อยากดู vlog อะไร ก็บอกได้เหมือนกัน ทีนี้ต้นน้ำเนี่ยยังค่อนข้างใหม่มากสำหรับการทำ YouTube ต้องบอกเลยว่าการอัดคลิปแบบเนี้ยจะเป็นครั้งแรกที่กูทำแล้วกูก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่าเวลากูตัดออกมามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าวิธีการตัดคลิปของฉันอะที่ฉันทำมาตลอดชีวิตอะก็คือการตัดแบบใน TikTok มึงตัดแบบแทรกมีมเยอะๆกูถนัดแบบนั้นมาก ทีนี้กูเลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เวลาที่กูจะต้องอัดคลิปที่มันเป็นแบบคลิปยาวอะมันจะออกมาเป็นยังไงวะ ดังนั้นมันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีข้อผิดพลาด คลิปนี้เสียงเบาไป คลิปนี้ภาพไม่ชัด คลิปนี้ตัดต่อเยอะเกินอะไรเงี้ย มันยังมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงอีกค่อนข้างเยอะ ขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้าเลย เตือนกันได้นะคะ บอกกันได้อยากได้อะไร หรือว่าอยากฟังคอนเทนต์แนวแนวไหน อยากให้เราพูดเรื่องอะไร ของแบบนี้เราทำตาม เอฟ ซี อยู่แล้ว เอฟ ซี พูดอะไรเราพร้อมทำตามนึกออกปะ ดังนั้นบอกได้นะคะ อยากให้ต้นน้ำปรับตรงไหนอะไรตรงไหน ต้นน้ำกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องพัฒนา ดังนั้นความคิดเห็นของทุกคนจะสำคัญกับฉันมากๆในช่วงนี้ ดังนั้นฝากด้วยนะคะ อี พี แรกน่าจะประมาณนี้เอ่อต้นน้ำคิดว่า อี พี ต่อไปเนี่ยต้นน้ำจะลงในวันอาทิตย์ ก็คือจะพยายามลงคลิปให้ทุกๆวันอาทิตย์ จริงๆอยากลงมากกว่าหนึ่งวันต่ออาทิตย์ แต่กูไม่มีทีมค่ะทุกคน คือตอนนี้ตัดต่อเนี่ยมีน้องชายช่วย แต่ว่าการคิดสคริปต์ การหาข้อมูล การตั้งกล้องถ่าย รวมไปถึงการตัดคลิปบางส่วนอะยังเป็นหน้าที่ของต้นน้ำอยู่ ต้นน้ำยังไม่มีทีมที่จะสามารถแบบ ไว้ใจให้แม่งดูแลแทนได้อะนึกออกปะคือฉันไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆอะไรเงี้ย ดังนั้นช่วงแรกๆอ่ะอาจจะยังมาได้ค่อนข้างน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดในอนาคตบังเอิญว่ากูเจอแบบอุ๊ยคนที่เข้ามาช่วยแล้วมันดันเลิศพอดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีการแบบขยับขยายยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ ลองมาลุ้นดูว่า อี พี หน้าเนี่ยที่เป็น อี พี หนึ่งจริงๆเนี่ยมันจะเป็นรายการอะไร ให้เมนได้ให้เมนได้อยากให้พี่น้ำพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเผื่อฉันมานั่งอ่านแล้วฉันอาจจะแบบ pick up สักหนึ่งอันเอาไปใช้ทำเป็นคอนเทนต์เนาะก็เอาไว้เจอกันอีกที อี พี หน้านะคะวันนี้ก็ เท่านี้พอกูปิดคลิปไม่ลงอะมึง ใน TikTok มันแค่แบบทำเอฟเฟกต์ระเบิดแล้วมันจบอะใน YouTube มันต้องพูดว่าอะไรวะอ๋อก็ช่วยกัน subscribe มีหรอ subscribe กดไลค์